ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองตาดีหูดีหัวดีค่ะตาดีหูดีหัวดีเพราะผักดีดียาดีมันมี ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บ ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บเพราะเราปลูกผักกินผักปลูกเอง ปลูกผักเถอะนะพ่อนะชาปลูกผักเถอะนะแม่นะเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองตาดีหูดีหัวดีค่ะตาดีหูดีหัวดีเพราะผักดีดียาดีมันมี ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บ ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บเพราะเราปลูกผักกินผักปลูกเอง ปลูกผักเถอะนะพ่อนะชาปลูกผักเถอะนะแม่นะเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขเราร่วมกันช่วยปกครอง ถิ่นเราแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 18 น.ถึง 18:30 น.ค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 กับดิฉันสาวิตรีอุดมพันธ์พร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าของโครงการต่างๆภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ค่ะท่านสามารถติดตามข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ทาง Facebook Fanpage ของหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน www.cdd.go.th ค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านพัฒนาการจังหวัดลพบุรีค่ะท่านเกียรติปราโมทย์ฉายศรีนะคะมาพูดถึงนะคะเรื่องการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารสวัสดีค่ะท่านพนักงานจังหวัดค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องสาวิตรีและผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านพนักงานจังหวัดท่านเกียรติปราโมทย์มากๆนะคะที่มาเล่าสู่เรื่องราวดีๆในรายการพช.พบประชาชนให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันนี้ค่ะ
ผม ครับด้วยความยินดียิ่งครับ
ค่ะท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันค่ะปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะว่าในส่วนของทางจังหวัดลพบุรีเองเนี้ยได้ดำเนินการหรือมีการรณรงค์นะคะให้ทุกครัวเรือนในภายจังหวัดเนี้ยยังไงบ้างคะในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวเราพูดง่ายๆกันนะคะท่านคะ
ครับผมก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะฮะคุณสาวิตรีนะครับ
ค่ะ
ที่มาครับด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะหรือที่เราทราบดีว่าโควิด -19 นะครับ
ค่ะ
ได้กลายเป็นโรคระบาดที่ทางสังคมไทยนะครับและสังคมโลกเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งในความวิตกกังวลของผู้คนก็คือประเด็นของความปลอดภัยในสุข อนามัยและเศรษฐกิจนะครับ ก็ขอนำเรียนว่ากรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือนพร้อมทั้งน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราช บรมราชกุมารีนะครับสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันนะครับปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ โดยการรณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือนทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
สามารถนำแปลงผักจาก วัสดุเหลือใช้เน้นการพึ่งพาตนเองนะครับและความรักสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ และในส่วนของจังหวัดลพบุรีนะครับกำหนดแนวทางการขยายผลต่อยอดการดำเนินงานเนี่ยน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันนะครับ ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับให้มีความยั่งยืนครับ
ค่ะโอ้โห
ครับผม
ค่ะในส่วนของจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่อำเภอคะท่าน
มีทั้งหมด 11 อำเภอครับ
ค่ะเราได้ลงไป รณรงค์หรือว่าสนับสนุนให้ในส่วนของทั้งทุกอำเภอทั่วจังหวัดลพบุรีเลยทราบมาว่าในการทำงานหรือเป็นตัวอย่างเป็นตัวแบบที่ดีก่อนผู้นำจะต้องทำก่อนใช่ไหมคะท่าน
ครับผมตรงนี้เราก็ได้วางกระบวนงานไว้นะครับจังหวัดลพบุรีเนี่ยโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้รณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัวนะทุกครัวเรือนในจังหวัดนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือ1ก็คือโดยจัดทำโครงการนะครับละโวธานีปลูกรักปลูกผักแบ่งปันสุขครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และการ เกิดการมีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับโดยขอความร่วมมือและเชิญชวนให้ผู้นำร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเป็นตัวอย่างได้แก่นะครับ1ก็คือผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริงนะครับ
ค่ะ
ได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะครับและเจ้าที่สังกัดกรมการพัฒนาชุมชนในจังหวัดลพบุรีเนี่ย ได้ปลูกผักสวนครัวอย่างน้อยคนละ10ชนิดนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนนะครับ ในส่วนที่2นะครับคุณสาวิตรีก็คือผู้นำต้องทำก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แก่เชิญชวนท่านกำนันทุกตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านประธานคุ้มบ้าน
อืม ค่ะ
คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล นะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านผู้นำอช.อาสาสมัคร ท้องถิ่นรักโลกหรือที่เรารู้ในเรื่องของอทร.นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็นักพัฒนาต้นแบบหรือนพต.นะครับ
ค่ะ
ให้เกิดการสร้างกระแสการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นงานหลักที่ทางลพบุรีนะครับแล้วเรายังได้มีการถอดบทเรียนความสำเร็จในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลของตำบลโก่งธนูนะครับ
ค่ะ
ที่ดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับซึ่งจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ
ค่ะ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะ มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการนะครับโดยประชาชนในตำบลเนี่ยส่วนใหญ่ปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะครับ
ค่ะ
ในครัวเรือนและแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน นะครับ และยังเป็นคลังเมล็ดพันธุ์สำรองของตำบลโก่งธนูด้วยครับ
ค่ะ
เมื่อขาดแคลนสามารถรับเมล็ดพันธุ์ไปปลูกเพาะได้เป็นต้นแบบโก่งธนูโมเดลนะครับ
ค่ะ
นำมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้ในการขับเคลื่อนโครงการซึ่ง กรมการพัฒนาชุมชนเราได้มาเป็นถอดบทเรียนมาเป็นต้นแบบในการดำเนินการนะครับ ส่วนในส่วนที่3นะครับก็ทำบันทึกความร่วมมือนะครับกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชีวิตและศิลปะนะครับ
ค่ะ
มูลนิธิ MOA ไทยนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำอาหารและพลังงานนะครับ
ค่ะ
ตามเป้าหมายความยั่งยืนโลกและสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศครับ คุณสาวิตรีครับผม
ค่ะคนจำได้ยินว่าเราได้ไปถอดบทเรียนของตำบลโก่งธนูซึ่งนะคะเป็นชุมชนหรือตำบลต้นแบบในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วชุมชนนี้เขายังได้ต่อยอดไปถึง
ใช่ครับ
เด็กหรือเยาวชนที่เป็นอทรรักโลกอะไรด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นต้นแบบอย่างดีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งท่านผู้ฟังนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้หรือว่าไป แลกเปลี่ยนนะคะที่ชุมชนตำบลโก่งธนูได้นะคะซึ่งชุมชนนี้ ตำบลโก่งธนูเนี่ยไม่เพียงแค่ปลูกพืชผักเขายังมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับก็ ตำบลกงธนูเนี่ยเป็นต้นแบบและเป็นศูนย์เรียนรู้ซึ่งมีหน่วยงานหรือ หน่วยงานภายนอกนะฮะที่มาศึกษาดูงานเนี่ยเข้ามาดูงาน
ค่ะ ค่ะ
บ่อยมากครับ รับแขกกันไม่ไหวเลย
<laughs>
ครับผมและก็ยินดีนะฮะพร้อมที่จะรับทุกหน่วยงานนะครับรวมทั้งองค์กรเอกชนต่างๆนะครับเข้ามาศึกษา สามารถติดต่อได้หรือจะผ่านทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีก็ได้หรือจะติดต่อทาง องค์การบริหารส่วนตำบลทางกงธนูก็ได้ครับ
อืมค่ะค่ะท่านคะได้ยินท่านกล่าวถึงคำว่า ละโวธานีปลูกผักสวนครัวแบ่งปัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ก็เป็นการสร้างกระแสในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีได้เล็งเห็นเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยการทำกิจกรรมง่ายๆซึ่งเกิดจากตัวของแต่ละครัวเรือนเองหรือตัวเราเองที่จะ
ครับ ครับ
ลุกขึ้นมาปลูกพืชผักสวนครัวที่ง่ายๆอยากกินอะไรก็ปลูกสิ่งนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะ ค่ะเพราะ
แล้วก็
ค่ะ
เน้นในเรื่องของวัสดุเหลือใช้ของภายในพื้นที่ด้วยฮะเอามา
อืม
นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ลพบุรีไม้ไผ่เนี่ยจะมีเยอะฮะก็นำมาเป็น
ค่ะ
เสวียนนะ
เสวียนคือยังไงคะท่าน
ก็คือเป็นถักเป็นไม้นะเป็นแปลงผักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ ยกระดับมาจากพื้นดินขึ้นมาประมาณสักประมาณ1 ฟุตนะฮะแล้วก็ใส่หน้าดินลงไปสามารถแบ่งสัดส่วนในการปลูกผักได้อย่างดีฮะ
อืม ค่ะ
เกิดความสวยงามด้วยฮะเหมือนการแต่งสวนก็ได้ฮะตรงนี้ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของภูมิปัญญาพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้โหค่ะวันนี้
ครับ
ทางท่านผู้ฟังนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ร่วมกันได้นะคะแล้วก็แจมก็จะหาโอกาสไปที่จังหวัดลพบุรีนะคะไปดูความสำเร็จในเรื่องของสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมีพลังที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะปลูกฝังค่านิยมในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วยังทำให้ ร่างกายสุขภาพของเรานี้ดีด้วยดีตรงไหนดีตรงที่ว่าไม่มีสารพิษอยู่ในร่างกายเรา
ครับถูกต้องครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ฟังนะคะได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทางท่านพนักงานจังหวัดนะคะท่านก็อยากจะบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จในการทำงานหรือการที่เราลงไปในเรื่องของการรณรงค์หรือว่าชี้ให้ชาวพื้นที่จังหวัดลพบุรีหรือไป กระตุ้นหรือไปกระตุกต่อมในเรื่องนี้นะคะว่าสำเร็จแล้วหรือยังในเรื่องของการที่เข้าไปรณรงค์ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่ค่ะ
ครับก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยจังหวัดลพบุรีเนี่ย มีผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ย11 อำเภอนะครับ
ค่ะ
โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ประมาณ 143,500 ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
คิดเป็นร้อยละ 96.50 นะครับอีกทั้งมีหมู่บ้านที่สามารถเป็นต้นแบบในแต่ละอำเภอเนี่ย อำเภอละ1หมู่บ้านนะครับก็เทียบเท่าก็เท่ากับมีต้นแบบทุกอำเภอก็คือ11หมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงสนใจเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน 1,364 คนนะครับ สามารถลดรายจ่ายได้เนี่ยประมาณ 151,870 บาทนะครับ
อืม
โดยประสานความร่วมมือสร้างเครือข่ายสนับสนุนและขยายในการแลกเปลี่ยนแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ต้นกล้ากันนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะของจังหวัดลพบุรีที่ทาง ผู้นำชุมชนนะครับได้เห็นความสำคัญของ การปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกผัก90 วันนะครับ90 วันปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ
ค่ะ
และมันตอบโจทย์ได้จริงๆนะในภาวะของโควิด
อืม
-19 โรคระบาดนะครับที่มันจะต้องเว้นระยะทางสังคมออกไปไหนก็ลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การสร้างความมั่นคงทางอาหารจึงเป็นบทบาทสำคัญในยุคนี้จริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างตัวหนูเองเนาะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์มีพื้นที่ คือแบบมันมีความจะข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ระเบียงเล็กๆนะคะเราก็สามารถใช้วัสดุเหลือใช้เนี้ยเอามาปลูกพืชผักที่เราอยากกินผักบุ้งที่เกิดง่ายๆนะคะหรือเห็นในส่วนของทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้รณรงค์เพิ่มในส่วนของปลูกพืชสมุนไพรท่าน ค่ะ
ก็ในส่วนนี้ก็ ผมมองว่านะฮะตรงนี้เป็นโครงการที่ดีและมัน
ค่ะ ค่ะ
สามารถดำเนินการได้ไม่ว่าจะท้องที่ใน ชานเมืองชนบท
ค่ะ
แม้แต่ในเมืองก็สามารถดำเนินการได้ถ้าเกิดเรามีความตั้งใจจริงนะฮะที่จะปลูกนะแม้จะอยู่คอนโดผมว่าก็ปลูกได้แล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ผลผลิตที่ได้มามันก็เกิดความภาคภูมิใจไม่ต้องไปเดินซื้อตลาด
อืมใช่ค่ะ
ถ้าเช่นกะเพราเนี่ยเราปลูกในคอนโดก็สามารถปลูกได้ฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะทำเนี่ยเราเดินไปต้องซื้อต้องใช้เงินต้อง10 บาทนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราปลูกเราก็สามารถดำเนินการได้เลยนะ
ค่ะ
ก็เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งถ้าเกิดเรามองถึงคุณค่าเนี่ยมันได้ทั้งคุณค่าทางจิตใจแล้วก็
ค่ะ
ประหยัดรายจ่ายด้วยครับ
ค่ะบางทีเห็นต้นผักสวนครัวของเราขึ้นแล้วไม่อยากเด็ดท่าน <laughs> เห็นความงามของเขาอะค่ะ
ใช่
มันชื่นใจว่าเออเราสามารถปลูกแล้วเขาเจริญเติบโตเพื่อจะเป็น
อ่า
ผักหรือเอามาประกอบอาหารปรุงอะไรต่างๆแต่เราเห็นความสวยงามเขาก็อาจจะเป็นการปลูกเพื่อประดับนอกเหนือจากการปลูกเพื่อรับประทานถ้าเหลือก็เอาไปแบ่งปันให้กับห้องข้างๆหรือครัวเรือนข้างเคียงเราได้
ครับ
ถ้าเหลืออีกจากการแบ่งปันเราก็สามารถที่จะเอาไปขายเพิ่มรายได้ด้วย
คุณค่าทางจิตใจนี่หาซื้อไม่ได้นะคุณสาวิตรี
อ๋อค่ะใช่ค่ะท่าน
<laughs> นะ อย่างอื่นยังพอหาได้แต่คุณค่าทางจิตใจนี่ผมว่าเราต้องทำเองถึงจะได้
ใช่ ค่ะใช่ค่ะค่ะเราก็ต้องเริ่มจากเรื่องที่ง่ายๆนะคะอย่างเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีที่ไม่มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายของเราเริ่มต้นวันนี้ไม่สายเกินไปนะคะท่าน
ครับผม ครับไม่สายฮะไม่มีคำว่าสายฮะมีแต่
<laughs>
ทำแล้วดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะสุดท้ายค่ะท่านอยากให้ท่านเชิญชวนนะคะ ทางท่านผู้ฟังในรายการพชพบประชาชนนะคะมาร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อต้านภัยโควิด -19 หน่อยค่ะ
ครับผมก็ เรียนคุณสาวิตรีและผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็การปลูกผัก บริเวณครัวเรือนนะครับในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ก่อนจะขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆต่อไปนะครับและขอเชิญชวนที่ พี่น้องชาวลพบุรีและประชาชนทั่วไปที่รับฟังในคลื่นวิทยุนี้นะครับร่วมกันปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ระยะสั้นให้กับครัวเรือนและยังบริโภค ผักที่ปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพนะครับและก็ได้คุณค่าทางจิตใจด้วยครับขอเชิญชวนทุกท่านครับ
ค่ะท่านอยากจะฝากสถานที่ท่องเที่ยวหรือฝากในเรื่องการขับเคลื่อนในจังหวัดลพบุรีเพิ่มเติมได้ค่ะ
ตอนนี้นะฮะลพบุรีเราก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในภาวะที่จะต้องร่วมกันป้องกันอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดลพบุรีมีสถานท่องเที่ยวมากมายนะครับถ้า
อืม
สถานการณ์คลี่คลายก็อยากเชิญชวนให้ท่านมาเที่ยวในเรื่องของเขื่อนป่าสักนะครับ
ค่ะ
อำเภอพัฒนานิคมนะครับแล้วก็ สถานที่โบราณของภายในเมืองนะศาลเจ้าพ่อพระกาฬนะครับมาไหว้พระนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อีกหลายๆที่นะฮะที่น่าสนใจถ้าและก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพสามารถที่ท่านมาแล้วก็สามารถที่จะไปกลับได้เลยนะครับยังไงถ้าเกิดสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับมีสินค้าโอท็อปมากมายด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้
ที่ให้ช็อปนะไม่ว่าจะเรื่องผ้านะครับเรื่องผ้าที่โด่งดังก็เป็นผ้าของอำเภอโคกเจริญอำเภอบ้านหมี่ครับรวมทั้งป่าส้มด้วยฮะอาหารการกินเยอะครับครับผม
ค่ะ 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 ค่ะค่ะท่านวันนี้นะคะท่านผู้ฟังในรายการพชพบประชาชนนะคะก็ได้รับความรู้นะคะแล้วก็สาระดีๆนะคะในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะโดยท่านพัฒนาการจังหวัดลพบุรีท่านเกียรติปราโมทย์ฉายศรีนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่มาบอกต่อเล่าเรื่องสาระดีๆให้ท่านผู้ฟังรายการพชพบประชาชนในวันนี้ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังนะคะรายการพชพบประชาชนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสัปดาห์หน้านะคะทุกวันศุกร์นะคะเวลา 18:00 น.ถึง 18:30 น.ทาง FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะมาพบกันทุกสัปดาห์ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะกับท่านผู้การจังหวัดลพบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
หากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกันอิ่มต้องกู้วันหูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักก็พอชอ ดอกสลิดกำลังออกจอเพื่อนบ้านมาขอมาก็แบ่งปัน ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อตัวยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้นดูแลร่วมกันใหญ่วันใหญ่คืน ปลูกผักไว้กินหมื่นหมื่นหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนาคือสร้างสรรค์ปลูกรักสำคัญฮักกันยินดี ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อด้วยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้นดูแลร่วมกันใหญ่วันใหญ่คืน ปลูกผักไว้กินหมื่นหมื่นหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนา คือสร้างสรรค์ปลูกรักสำคัญฮักกันยินดี
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล